วันนี้
여러분과 더불어서
เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภาย
또 함께 살펴보실 우리 하나님의 말씀의 제목은
ใต้หัวข้อ ความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
사랑과 연합이라는 주제의 말씀을 가지고
ผ่านหัวข้อนี้
70억 온 인류의 생도를
ขอให้เราใช้เวลา พิจารณาว่าเราจะสามารถนำทั้ง 7,000 ล้านคนมาสู่ความรอด
어떻게 하면 우리가 또 하나님의 뜻 가운데서 구원으로 인도하며
และมาสู่ความสว่างนิรันดร์
또 영원한
ตามพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไรด้วยกันนะครับ
가운데로 또 인도할 수 있을까 함께 생각해보는 그러한 시간을 갖도록 하겠습니다. 오늘은
วันนี้เป็น วันสะบาโตซึ่งเป็นวันที่เราระลึกถึงฤทธานุภาพของพระผู้ทรงสร้าง
창조주의 권능을 기념하는 안식일입니다. 창조주 되시는
พระเจ้าเอโลฮิมพระผู้ทรงสร้าง
엘로힘 하나님께서
ได้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินและบริวารทั้งสิ้นใน6
엿새 동안 천지와 만물을 또 지으시고
วัน
일곱째 되는 날 쉬시며
ในวันที่ 7 นั้น
또 안식하시고
ก็ทรงพักการงาน
또 이 날을
ทรงตั้งวันที่ 7 เป็นวันสะบาโต
창조하신 창조주의 그 권능을
เพื่อให้เราระลึกถึงฤทธานุภาพแห่งการ
기념케 하시는
เนรมิตสร้างของพระองค์
기념일로 이 안식일을 제정해 주셨습니다.
ครับ
자, 그렇다면
ดังนั้น
오늘 이 안식일은
วันสะบาโตนี้ เราจึงควรใช้เวลาที่มีพระคุณ
여러분들에게나 저에게 있어서 우리 아버지 어머니의 이 창조의 그 권능에 대해서
ไตร่ตรองถึงฤทธานุภาพ แห่งการเนรมิตสร้างของพระบิดา
다시 한번 또 생각해 볼 수 있는
พระมารดาอีกสักครั้งใช่ไหมครับ
그런 은혜로운 또 시간이 되어야 되지 않겠습니까? 이제 우리
หากเดินออกไปข้างนอกอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกได้ทันทีว่า
밖에 나가보면 계절이 바뀌었다는 사실이 뭘로서 제일 빨리 여러분들 느껴집니까?
ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนไปครับ
낙엽이죠.
ใบไม้ร่วง
낙엽
ถูกต้องครับ
정답입니다. 밖에 나가보면
เมื่อคุณเห็นใบไม้ร่วงเป็นจำนวน
낙엽이 참 많이 지고 있습니다.
มาก
또 단풍 드는 어떤 그런 모습과
เมื่อคุณเห็นใบไม้เปลี่ยนสี
낙엽 지는
และร่วงหล่นลงมา
그 내용을 바라보게 된다면
สู่พื้นดินคุณก็จะทราบได้ ทันทีว่า
금방쯤 또 계절의 변화를 바로 또 읽을 수가 있습니다.
อากาศเริ่มเข้า สู่การเปลี่ยนแปลง แล้วทำไมใบไม้ต้องร่วง
이 낙엽이 왜 떨어질까요?
คุณคิดว่าเพราะอะไรครับ
낙엽이 안 떨어지면
หากมันไม่ร่วง ต้นไม้ก็จะ หยุดการเจริญเติบโตในปีถัดมาครับ
나무는 이제 그 다음 해부터 이제 성장을 멈춥니다. 낙엽이 안 떨어지고
หากใบไม้ยังติดอยู่กับลำต้น
계속 그 잎이
และไม่มีการร่วงหล่น
나무에 붙어 있게 된다면 이제 그
มันก็จะถูกทำลายจากน้ำค้างแข็งครับ
나무가 동해를 입게 됩니다. 낙엽 속에 가지고 있는 그 물기라든가
และหากความชื้นที่อยู่ในใบเกิดการ แข็งตัว
이런 것이 결국은
ต้นไม้ก็จะ ไม่มีการเจริญเติบโตอีกต่อไป
얼어버리게 된다면 그 이듬해
ในปีต่อๆมาครับ
나무는 이제 더 이상의 성장이 이루어질 수가 없습니다.
แล้วอะไรที่พัดโหมอย่าง
이러면
หนักในช่วงฤดู
봄하고 가을 되면 뭐가 많이 불죠?
ใบไม้ผลิ และฤดูใบไม้ร่วงครับ
바람이 많이 붑니다.
ลมครับ
나무 혼자서 이렇게 떨궈져 낼
ต้นไม้ไม่มี ความสามารถในการ ทำให้ใบหลุดร่วงออกมาจากต้น
능력이 없습니다. 왜냐하면
มันยืนต้นอยู่ในที่ที่
하나님께서 나무를
พระเจ้าทรงอนุญาตให้มันอยู่
창조하시고 또 만드실 때
และจะเป็นอย่างนั้นไปกว่า
그 심어놓은 자리에서
100 ปี หรือ 200 ปี ครับ
100년도 가고 200년도 가지 않습니까?
근데 이 나무는 스스로 운동할 수 있는
ครั้น ต้นไม้ ไม่มีความสามารถในการบริหารลำต้น
능력이 없기 때문에
พระเจ้าจึงทรงช่วยพวกมันครับ
하나님께서는 나무에게 늘 운동을 시켜주십니다.
มันก็อยู่ตรงจุดนั้น
그 성장된
ตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้าจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่
어른 나무에서부터 고목에 이르기까지 그 자리에서 늘
ไปจนถึงตอนแก่ครับ
한자리에 있습니다. 그러니까 자비로우신 하나님께서
คุณคิดว่า พระเจ้าผู้ทรงเมตตา
그런
จะ ทรงปล่อยให้มันมีชีวิต
어렵고 불쌍한 생활만 나무에게 시키겠습니까?
อยู่อย่างยากลำบากและน่าสังเวชอย่างนั้นหรือครับ
바람을 불게 해주셔서
พระองค์ทรงให้ลมพัดไปมาเพื่อว่าต้นไม้จะได้บริหารลำต้นครับ
바람으로 이렇게 운동하게끔 흔들어 주십니다.
หากใบไม้ยังติดอยู่กับลำต้น
아니, 낙엽이 붙어 있으면
มันอาจจะนำหายนะมาสู่ลำต้นได้
그 나무한테는 치명적인데
มัน จึงถูกเขย่าให้ร่วงหล่นลง
겨울이 오기 전에 빨리 떨궈줘야 되는데
มาก่อนถึงฤดูหนาว
떨어뜨릴 수가 없으니까
ลำต้นไม่สามารถเขย่าให้ใบไม้ ร่วงได้ครับ
그러니까 이제 우리 하나님께서
เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงได้ทรงช่วยพวกมัน
도와주십니다. 바람을 불어서
ทรงให้ลมเขย่าใบและทำให้มันร่วงออกจากกิ่งก้าน
가지를 자꾸 털어내시죠. 여러분, 밖에서 바람이 분다고 이렇게 짜증내거나
ดังนั้นจึงไม่ จำเป็นที่คุณต้องอารมณ์เสีย หรือโมโหเวลามีลมพัดไปมาอยู่ข้างนอก
화내시면 안 됩니다. 전부 그
มีเหตุผล สำหรับทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงสร้างครับ
하나님 하시는 모든 창조에는 이유가 있습니다. 그래서
ดังนั้น วันสะบาโต
오늘 또 창조주의 권능을 기념하는
นี้ ซึ่งเป็นวันระลึกถึงพระผู้ทรงสร้าง
이 안식일을 맞이해서
ขอให้เราคิดถึงพระทัยของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
아버지 어머니께서 우리 마지막 이 70억 인류 인생들을 구원시키는 일에 있어서도
พระบิดาพระมารดาทรงบัญชาให้เราประกาศแก่ 7,000 ล้านคนในทั่วโลก
전부 이유 없는 가르침이나
พระองค์ไม่เคยสอน บัญชา
이유 없는
หรือขอเราในสิ่งที่ไร้ซึ่งเหตุผลครับ
분부나 이유 없는 부탁은 결코 하지 않으십니다. 우리 70억 인류 인생을
ทรงตรัสแก่เราอีกว่า
구원하기 위해서
ให้เราสำเร็จแผนงานแห่งความรอดสุดท้ายนี้ด้วยความรัก
하나님께서는 사랑과 연합으로서
และความเป็น
마지막 이 구원의 역사를
น้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
이루라는 그런 말씀이 또 계셨습니다.
เมื่อเราเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระเจ้า
그렇다면 우리가 이런 하나님의 어떤 그 가르침대로
หนทางอันรุ่งโรจน์ ที่จะนำคนทั้ง
준행하게 될 때
7,000 ล้านคน
우리의 어떤 그 방식이 아닌 하나님만의 어떤 그 섭리에 의해서
มาสู่ซิ โยน และหนทาง ที่จะได้ยินข่าวดีของพระเจ้านั้น
70억 모든 그 영혼들이
ก็จะถูกเปิดออก
다 이 시온 안으로
และจะเป็นไปตามพรหมลิขิตของพระเจ้า
또 우리 하나님의 그 기쁜 복음의 소식을
ไม่ใช่ เป็นไปตามทางของ เราครับ
전해들을 수 있는 이런 영광의 길이 다 열려지게 됩니다.
ในสมัยโยชู
과거
วา พ
여호수아 시대 때에도
ระเจ้าได้ทรงบัญชาให้ชนชาติอิสราเอลเดินรอบเมืองเยริโคครั้ง
여호수아가 하나님께서 여리고성을 정복할 때
สุดท้าย 7 ครั้ง
마지막 날에
พร้อมกับโห่ร้องด้วย
7바퀴를 돌고 외치라고 하니까
เสียงดัง เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่
그 말씀 그대로 어떻게 했습니까?
เขาทำตามพระบัญชาของพระเจ้าครับ
준행하니까
เมื่อเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเขาทั้งหลาย
여리고가
จึงพิชิตเยริโคได้ครับ
정복되게 되었고, 노아에게는 또 어떻게 했습니까?
แล้วโนอาห์ล่ะครับ พระเจ้าได้ทรงบัญชา
잣나무로서 방주를 만드는데
ให้โนอาห์สร้างนาวา
또 위에서
ด้วยไม้สนโกเฟอร์
몇 자 밑으로 또 창을 내고
กว้าง ยาว สูงตามที่ทรงกำหนด
또 어디에 몇 규빗 아래는 문을 또 내고
ทำช่อง ข้างบนนาวา
또 3층으로
ให้สูงศอกหนึ่ง
어떻게 만들고 길이는 이만큼,
ตั้งประตูนาวาที่ ด้านข้างตามกำหนด
폭은 이만큼, 또 높이는 이만큼
และทำสูง3 ชั้น
이렇게 하라고
โนอาห์ทำอย่างไร
지시를 하시니까
หลังจากที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาเขาเช่นนี้ครับ
노아는 하나님께서 말씀하신 것을
พระคัมภีร์กล่าวว่า
어떻게 했다고 기록되어 있습니까?
โนอาห์ก็ทำอย่างนั้น
다 준행하니라 라고 되어 있지 않습니까?
ทุกประการใช่ไหมครับ หลังจากทำ ตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาเขาทุกอย่างแล้ว
준행하고 보니까 거기에는
ผลสำเร็จออกมาเป็นเรือแปลกๆ
돛대도 없고 키도 없는 그런 아주 이상한 모양의 배가 나왔습니다.
ไม่มี เสากระโดงหรือหางเสือแต่อย่างใด
사람의 생각에는
มันดูแปลกในสายตาและความคิดของมนุษย์มันดูไม่มีหลักเกณฑ์
이상한 배였습니다. 이건 과학적이지가 못합니다.
เอาเสียเลย ดูไม่ถูกหลักวิทยาศาสตร์เอามากๆ
아주 비과학적이죠.
เพื่อบังคับเรือเรา
방향을 잡으려면
จำเป็นต้องมีหางเสือเรือ
방향을 잡는 키가 있어야 되는데
แต่นี่ กลับไม่มี
방주는 키가 없습니다.
또 배를 앞으로
และเพื่อให้เรือแล่นไปข้างหน้าได้
나아가게 하기 위한 그것이 목적이라면
ก็จำเป็นต้องมีอะไรบางอย่าง ที่สามารถผลิตพลังงาน
전진하기 위한 동력으로서 아주
เช่นเสากระโดงเรือที่ใช้แรงลม
옛날 얘기니까 뭐 바람을 이용하든지
แต่เรือลำนี้กลับไม่มีความมุ่งหมายที่จะผลิตพลังงานชนิดนี้
뭔가가 좀 있어야 되는데
แต่อย่างใดครับ
그런 동력이 전혀 없습니다.
โนอาห์ แค่สร้างตาม
하나님께서 그렇게 만들라고 해서
แนวทางที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาให้เขาสร้างเท่านั้นครับ
노아는 만들라 하신 대로 만들었습니다.
หลัง จากต่อเรือเสร็จ
만들고 보니까 하나님께서 다
พระเจ้าก็ทรงเป็น ผู้บังคับเรือ
움직여 주셨고 하나님께서 다
ด้วยพระองค์เอง
운영해 주셨고
ทรงเดินเครื่อง
하나님께서 다
ทรงควบคุม
안전하게 아라랏 산 그 꼭대기 정상에
และทรงนำทิศทางเรือ
그 배가 무사히 안착하도록
เพื่อให้มันแล่นไปถึงยอดเทือกเขาอารารัตได้อย่างปลอดภัยครับ
그렇게 운행을 해주셨습니다.
เมื่อพระเจ้าทรงบัญชาให้เราสำเร็จการประกาศแก่
우리도 사랑과 연합으로 마지막에 70억 복음을
7,000 ล้านคน ด้วยความรักและความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
이루라 이렇게 하시면 그대로 하면 됩니다.
เราก็เชื่อฟังเท่านั้นครับ ดัง นั้น
그래서 오늘 여러분과 저는
เราต้องสำเร็จภาร กิจการประกาศแก่
우리 진리 안에서
7,000 ล้านคน
서로 사랑으로
ซึ่งพระเจ้าได้ทรงมอบ
화합하고 연합하는 가운데
ไว้แก่เรา
마지막
ด้วยความรัก
하나님께서 부탁하신
และด้วยความเป็นน้ำ หนึ่งใจเดียวกัน
70억 복음을 다 이룰 수 있는
ในสัจธรรมด้วยกันนะครับ
여러분과 제가 꼭 되길 바라겠습니다.
เวลานี้ขอให้เรามา
고린도전서 13장 1절의 말씀
พิจารณาดู 1 โครินธ์บทที่
함께 보시면서
13 ข้อที่ 1 และเข้าใจถึงพระทัยของ
우리 하나님의 인류를 구원하고자 하시는 그
พระเจ้า ในการช่วยกู้มนุษยชาติทั้งหลาย
뜻이 바로 이 사랑으로 말미암아
แผนงานนี้จะ สำเร็จก็โดยผ่านความรักครับ
이루게 된다는 것을 살펴보도록 합시다.
บทที่ 13 ข้อที่
13장 1절입니다.
1 ครับ แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้
내가 사람의 방언과
เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษา
천사의 말을 할지라도
ทูตสวรรค์ก็ดี
사랑이 없으면
แต่ไม่มีความรัก
소리나는 구리와
ข้าพเจ้าเป็นเหมือนค้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง
울리는 괭가리가 되고, 사랑이 없으면
หากเราไม่มีความรัก
소리나는 구리요
เราก็เป็นเพียงค้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงเท่านั้น
울리는 괭가리밖에 되지 않는다고 했습니다.
ครับ
내가 예언하는 능이 있어
แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้
모든 비밀과
และเข้าใจในความล้ำลึกทั้ง ปวงและมีความรู้ทั้งสิ้น
모든 지식을 알고 또
และมีความ เชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยก
산을 옮길 만한 모든 믿음이
ภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก
있을지라도
ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย
사랑이 없으면 내가 아무것도 아니요. 내가 내게 있는 모든 것으로 구제하고
แม้ ข้าพเจ้าจะสละ ของสารพัด หรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย
내 몸을 불사르게 내어줄지라도
แต่ไม่มีความรัก
사랑이 없으면
จะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่
내게 아무 유익이 없느니라. 자, 사랑에 대해서
ใน1 โครินธ์บทที่ 13 นี้กล่าวถึงความรัก
고린도전서 13장에서 설명하고 있습니다. 사랑이 없으면
หากไม่มีความรักแล้ว เราก็เป็นเพียงค้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงเท่านั้น
소리나는 구리요 울리는 괭가리요. 내가 비록
แม้จะเผยพระวจนะได้แ
예언하는 능도 많고
ละเข้าใจความล้ำลึกทั้งปวง
모든 비밀을 알고 지식도
และมีความรู้ทั้งสิ้น
풍부하고 창세기부터 요한계시록까지
จดจำได้ทุกข้อตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์
줄줄이 다 깨고 다 외고
จดจำพระคัมภีร์ได้
다 암기하고 있다 할지라도
ทั้งเล่ม และมี ความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไป
또한 산을 옮길 만한 엄청난 큰 믿음이 있다 할지라도 그 안에
ได้ หากไม่มีความรัก แล้ว
사랑이 없다면
เราก็อะไรครับ
뭐라고요?
เราก็ไม่มีค่าอะไรเลย
아무것도 아닙니다. Nothing입니다.
และไม่ได้รับ ประโยชน์อันใด
아무것도 없고 아무것도 아니고,
ทุกท่านครับ ท่านต้องการที่จะไม่รับ
여러분
ประโยชน์อันใด
아무것도 아닌 결과를
ซึ่งเป็นผลที่ท่านลงมือลงแรง
얻어서는 안 되겠죠.
ทำงานแห่งข่าวประเสริฐหรือครับ
뭔가 남는 결과를 얻어야 되겠습니다.
แน่นอนว่าท่านต้องการรับผลประโยชน์เหล่านั้น
그러자면 그 안에 뭐가 있어야 됩니까?
ดังนั้น ทุกท่านควรจะมีสิ่งใดอยู่ในตัวครับ
사랑이 있어야 되겠습니다. 사랑 없이 진행되는
ท่านต้องมีความรัก
모든 지식,
พระคัมภีร์ อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าแม้จะมีความรู้ทั้งสิ้น
사랑 없이 진행되는 모든 믿음, 결국
แต่ไม่มีความรัก
성경은 분명히 그것은
มีความเชื่อแต่ไม่มีความรัก
아무것도 아니다라고 이렇게
ท่านก็จะไม่มีค่าอะไร เลยในบั้นปลาย
하나님 눈으로 볼 때는 그건 아무것도 의미가 없는 것이다,
ในมุมมองของพระเจ้าแล้ว
이렇게
คนเหล่า นั้นไม่มีค่าอะไรเลย
표현을 했습니다. 4절에 계속 보겠습니다.
พิจารณาดูต่อในข้อที่ 4 ครับ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้
사랑은 오래 참고 사랑은 온유하며 사랑은 투기하는 자가 되지 않고
ความรักไม่ อิจฉา ไม่อวดตัวไม่หยิ่ง
사랑은
ผยอง
자랑하지 않고
ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเอง
교만하지 않고
ฝ่ายเดียว
무례히 행치 않고
ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำ
자기 유익을 구치 않고
ความผิด ไม่ชื่นชม ยินดีเมื่อมีการประพฤติ
성내지 않고
ผิด
악한 것을 생각지 않고
แต่ชื่นชมยินดีเมื่อ ประพฤติชอบ
불의한 것을 기뻐하지 않고
ความรักทน ได้ทุกอย่าง
진리와 함께 기뻐하고
แม้ความผิดของคน อื่น
모든 것을 참으며
และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ
모든 것을 믿으며
และมีความหวังอยู่เสมอ
모든 것을 바라며 모든 것을
และทนต่อทุกอย่าง
견딘다 했습니다.
อย่างไร ก็ตาม
사랑이라는 이와 같은
เมื่อ พิจารณาดูสถานการณ์รอบตัวเราแล้ว
이 도를 이루기 위해서는 참으로
มันไม่ได้ปล่อยให้เราบรรลุในเรื่องความรักได้โดยง่าย
여러 가지 많은 상황들이 어렵습니다. 처음부터
ผมไม่ คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เราสามารถ
쉽게 이룰 수 있는 어떤 그
สำเร็จได้โดยง่ายในเริ่มต้น
도의 경지는 아닌 것 같습니다.
อย่างไรก็ตาม
그러나
พระเจ้าทรงตรัสว่าข่าวประเสริฐที่เราทำโดย
우리 하나님께서 이것 없이
ปราศจากความรัก
행하는 복음은
ก็ไม่มีค่าอะไรเลย
아무것도 아니다 그랬습니다.
บางคนกล่าว ว่า
어떤 사람은
ฉันมี ความรู้เยอะ
나는 지식이 많기 때문에
และเพราะเหตุนี้ฉันจะ
이 지식만 가지고
สามารถสำเร็จภารกิจ นี้ด้วยความรู้ของฉันได้
세계 복음을 완성할 수 있다. 아닙니다.
นั่นไม่จริงครับ
그 지식 속에도
เราต้องมีความรักอยู่ในความรู้ ของเราด้วย
사랑이 있어야 되겠죠.
บางคนกล่าวอี กว่า
어떤 사람은
ฉันจะสำเร็จ ภารกิจทั่วโลก
믿음만 가지고 세계 복음을 완성하겠다.
ด้วยความเชื่อเท่านั้น นี่ก็ไม่จริงครับ
아닙니다. 그 믿음 속에
ใน ความเชื่อนั้น จำเป็นต้องมีอะไรครับ
뭐가 있어야 됩니까?
ความ เชื่อที่ปราศจากความ
사랑이 같이
รัก
결합되지 않는 것은,
ความรู้ที่ ปราศจากความรัก
사랑이 결합되지 않는 믿음과
พระคัมภีร์กล่าวไว้ ว่าอะไรก็ตาม
사랑이 결합되지 않는 지식,
ที่ไม่มีความรักเป็นส่วนประกอบนั้น
이 모든 것은 성경은
ก็ไม่มีค่าอะไรเลยครับ
단정하기를 아무것도 아니다 하고 했습니다. 그 자체를 가지고는
ไม่มีอะไรสำเร็จได้โดย ตัวมันเอง
아무것도 될 수가 없다고 했습니다.
ดังที่พระเจ้าได้ทรงอธิบาย
그래서 여기 지금 주신 말씀과 같이
ไว้ณที่นี้ว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน
사랑은 오래 참음이 있어야 되고
และกระทำคุณให้ความ
온유함,
รักไม่อิจฉาไม่อวดตัว
투기하지 않는 그런 마음, 또
ไม่หยิ่งผยอง
사랑은
ไม่หยาบ
자기를 자랑하지 아니하는 마음,
คาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่าย
또 교만하지 않는 마음,
เดียวไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด
무례히 행치 않는 마음,
ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด
자신의 유익만을 구하지 않는 마음,
แต่ชื่นชมยินดี
성내지 않는 마음,
เมื่อประพฤติ
악한 것을 생각지 않는 마음, 불의한 것을 기뻐하지 않는 마음,
ชอบ ความรัก ทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของ คนอื่น
진리와 함께 기뻐하고
และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ
모든 것을 참고 모든 것을 믿고
และมีความหวังอยู่เสมอ
모든 것을 바라고
และทนต่อทุก
견디는
อย่าง
이와 같은
เมื่อเรามีความรัก
내용을 가졌을 때에
ตามที่กล่าวมานี้
우리 70억
การประกาศแก่ 7,000 ล้านคนก็จะสำเร็จ
복음 전도는 여리고를 7바퀴 돌고
เช่น เดียวกันกับที่เมืองเยริโคพังลง ราบ
외치게 될 때에
เมื่อประชาชนพากันเดินรอบ7
그 성이 저절로 무너질 것이라고
ครั้ง และโห่ร้องด้วยเสียงดัง
것입니다.
ดังนั้นเราจึงควรเข้าใจ
그래서 우리 주위에는
ว่า
이와 같은 어떤
พระทัยที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า นั้น
우리로 하여금
ก็เพื่อทำให้เราได้ฝึกฝนความรัก
사랑을 실천하고
และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผ่านสิ่งต่างๆรอบตัวเรา
연합을 또 실천케 하는 이 같은 하나님의
เราต้องเสาะหาคำ
거룩하신
สั่งสอนที่บริสุทธิ์
가르침과 또 뜻이
ของพระเจ้าเ
성경 속에 있다는 사실을
กี่ยวกับเรื่องนี้ในพระคัมภีร์ครับ
우리가 또 발견하셔서
เราควรมีความศรัทธาในพระเจ้า
또 우리 잃어버린 형제 자매들을
และใส่ใจลงไปในการช่วยให้รอดแก่พี่น้องชายพี่น้องสาวที่หลงหายของเราพระบิดาพระมารดาทรงรักมนุษยชาติ
구원하는 일에 우리가 또 이런 믿음의 마음과 또 아버지 어머니께서 우리를 사랑하셔서 우리 인류 인생을
ทรงสร้างพวกเขาและเอาพระทัยใส่เขาอย่างถี่ถ้วน
그 세심하게 배려하시고 창조하신 그 창조의 그 사랑을
ขอให้เรา รู้สึกถึงความรักของพระองค์ทั้งสองอีกครั้ง
다시 한번 느끼면서 우리도 시온 안에서
และส่งต่อความรักของพระคริสต์ให้
또 우리 이웃에게
แก่พี่น้องชายสาวในซิโยน
우리가 또 복음 전하는 대상에게 또 온 세상을 향해서
ให้แก่ เพื่อนบ้าน ให้แก่คนที่เราประกาศ
이런 그리스도의 그 사랑을 전할 수 있는
และให้แก่ทั่วโลกด้วยกันนะครับ
여러분과 제가 되도록 해야 되겠습니다.
พิจารณาดูต่อบทที่ 13 ในข้อที่
우리가 계속해서
8 ครับ
13장
ความรักไม่มีวันสูญสิ้น
8절 말씀 계속 봅니다.
แม้การเผยพระวจนะก็จะอะไรครับ
사랑은 언제까지 떨어지지 아니하나
เมื่อเผยพระวจนะเสร็จสมบูรณ์ แล้ว
예언도 어떻게 된다고요?
มันก็จะเสื่อมสูญไป
예언이 다 이루어져 버리면
แม้การพูด ภาษาแปลกๆนั้น
예언은 이제 끝이 나죠.
ก็จะมีเวลาเลิกกัน แม้ วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสูญ
예언도 폐하고
ไป
방언도 그치고
สติปัญญา
지식도
ความรู้
지혜도 폐하고 지식도 폐하고
การพูดภาษา แปลกๆ และการเผยพระ วจนะก็จะมีเวลาเลิกกันและ
방언도 그치고 예언도 다 폐할 것이다.
เสื่อมสูญไป พิจารณาดู ต่อในข้อที่
9절의 말씀 계속 보시면
9 ครับ เพราะความรู้
우리가 부분적으로 알고
ของเรานั้นไม่สมบูรณ์ และการเผยพระวจนะนั้นก็ไม่สมบูรณ์
부분적으로 예언하고 온전한 것이 올 때는
แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว
부분적으로 하던 것이
ความบกพร่องนั้นก็จะ
폐하리라. 이 세상에서 행하는 모든 것은 전부 아직까지
สูญไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกันสำเร็จในโลกนี้นั้น
일부분이에요.
เป็นเพียงบางส่วนครับ
모든 것을 다 알고
การประกาศ
우리가 또
หรือความรู้ของเราไม่ได้มาจากความรู้
전하거나 또 지식을 갖는 그런 내용이 아니더라는 것입니다.
ทั้งหมดทั้ง ปวง มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่
지극히 작은 어떤 부분입니다.
เล็กมากครับ พิจารณาดูต่อในข้อที่
11절에 계속 보겠습니다.
11 ครับ
내가 어렸을 때 말하는 것이 어린아이와 같고
เมื่อ ข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่าง เด็ก
깨닫는 것이 어린아이와 같고
คิดอย่าง เด็ก ใครควร หาเหตุผลอย่างเด็ก
생각하는 것이 어린아이와 같아가
แต่เมื่อข้าพเจ้า เป็นผู้ใหญ่
장성한 사람이 되어서는
ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย
어린아이의 일을 버렸느니라.
เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก
우리가 이제는 거울로 보는 것 같이 희미하나,
กระจกที่ว่านี้เป็นกระจกที่ทำขึ้น
이 거울은 이제 옛날 그 동으로 만든 거울을 얘기합니다.
จากทองแดงในสมัยโบราณ คุณอาจจะสงสัยว่า
이 거울이 잘 보이는데 왜 여기 희미하다고 했을까요?
ทำไมกระจกเห็นสลัวสลัว ในสมัยโบราณกระจกถูกทำ
옛날 그 동으로 만들어진 그 거울,
ขึ้นจากทองแดง
요즘 이제 유리로 만들어진 거울이 아니고
ไม่ใช่จากแก้ว เหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ
그 거울로
เมื่อใบหน้า ของคุณปรากฏอยู่บน
자기 얼굴을
กระจกเหล่านั้นคุณจะไม่สามารถเห็นรายละเอียดบน
비춰볼 때는 얼굴 모든 모습이
ใบหน้าได้อย่างชัดเจน
명확하게 이렇게 볼 수가 있다고 합니다.
ครับ เราเรียกกระจก ประเภทนั้นว่ากระจกทองแดงครับ
동경이라고 이렇게 보통 표현하죠.
เพราะ ว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก
우리가 이제는 거울로 본 것 같이 희미하나 그때는
แต่เวลา นั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน
얼굴과 얼굴을 대하여 볼 것이요,
เดี๋ยวนี้ความรู้
이제는 내가 부분적으로 아나
ของข้าพเจ้าไม่ สมบูรณ์
그때는 주께서 나를 아신 것 같이
เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า
내가 온전히 아리라. 그런즉 믿음,
ดังนั้นยังตั้งอยู่ 3สิ่ง
소망, 사랑 이 세 가지는
คือความเชื่อความหวังใจ
항상 있을 것인데
และความรัก
그 중에서도 제일은
แต่อะไรใหญ่ที่สุดครับ
뭐라고요? 사랑이
ความรักใหญ่ที่สุดครับ
제일이라고 했습니다. 여러분, 우리 복음하는 데 있어서
ทุกท่านครับ ในระหว่างทำงานเพื่อข่าวประเสริฐ
이 사랑 빼버리고
หากเราตัดความรักออก ไปไม่
지식이 아무리 많다고 할지라도
ว่าเราจะมีความรู้มากเท่าไหร่
이 사랑이 없는 가운데서의 그 지식은
มันก็จะไม่มีค่า อะไรเลยครับ เมื่อ จำเป็นต้องใช้ความรู้
필요할 때는 그 지식을
ผู้คนก็พากันแสวงหามันแต่เมื่อไม่มีความจำเป็น
찾게 되지만 필요치 않게 될 때는 결국
แม้แต่ความรู้ก็
그 지식도
ยังถูกมองข้ามครับ
외면당할 수밖에 없습니다.
พระเจ้าของเราทรงตรัสไว้ว่า
우리 하나님께서 믿음도 필요하고 소망도 필요하고
เราจำเป็นต้องมีความเชื่อความหวังใจและความรัก
사랑도 필요한데 그 셋 중에
แต่ในท่ามกลางสามสิ่งนี้
사랑이
ความรักใหญ่ที่สุดครับ
제일이라고 이렇게 일깨워 주셨습니다.
ด้วยความ รู้หรือความเชื่อเท่านั้น
지식만으로도 안 되고 믿음만으로도 안 됩니다.
มันไม่สามารถจะสำเร็จได้ครับ
믿음과 소망과 사랑,
พระเจ้าทรงบัญชาให้เราประกาศข่าวประเสริฐด้วยความรัก
그 중에 가장 어떤 된 요소는
ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด
사랑이라는 이 요소를
ใน ท่ามกลางสามสิ่งคือความเชื่อ
꼭 가지고 이 복음을
ความหวังใจ
진행하라는 이 하나님의 말씀이셨습니다.
และความรัก ดังนั้น
그래서
สำหรับธรรมบัญญัติแล้ว
사랑을
ความรักจึงเป็นอะไรครับ
율법에 뭐라고 되어 있습니까?
ทั้งในพันธสัญญาใหม่และในพันธ
새 언약도 옛 언약도
สัญญาเดิม
모두의 그
ความรักคือสิ่งที่เติมเต็มและสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์ครับ
완성품은 바로 이 사랑이라는 결론에서 모든 것이 다 이루어집니다.
พิจารณาดูโรมบทที่ 13 ข้อที่
로마서 13장 8절입니다.
8 ครับ อย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน
피차 사랑이 주위에는 아무에게든지
เพราะว่าผู้
아무 빚도 지지 말라.
ที่รักเพื่อนบ้าน ก็ได้ปฏิบัติตามอะไรครับ
남을 사랑하는 자는 율법을 어떻게 해요?
ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว
다 이뤘다 하였습니다.
ผู้ที่รักเพื่อนบ้านก็ได้
이미
ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว
사랑하는 자는 율법을 다 이뤘나니
พระ บัญญัติกล่าวว่า
간음하지 말라, 살인치 말라, 도적질하지 말라,
อย่าล่วงประเวณีผัว เมียเขา อย่า ฆ่าคนอย่าลักทรัพย์
탐내지 말라 한 것과 그 외에
อย่า โลภ
다른 계명이 있을지라도
ทั้งพระบัญญัติอื่นๆก็รวมอยู่ในข้อนี้
내 이웃을 내 자신과 같이 사랑하라 하신 그 말씀 가운데
คือ ท่านจงรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตัวเอง
다 드러나니라.
ความรักไม่ทำอันตรายเพื่อน
사랑은 이웃에게
บ้านเลย
악을 행치 아니하나니
เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นอะไรครับ
그러므로 사랑은 율법의 뭐라고요?
ความรักจึงเป็นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วน
율법의 완성이니라. 이 사랑의 어떤 그 마음만 있으면
คนที่มี ความรักจะฆ่าคน
어떻게 살인하며
จะลักทรัพย์
도적질하며 탐내며
จะโลภ
또
หรือทำอันตรายแก่ผู้อื่นได้อย่างไรครับ
남에게 대해서 악을 행할 수가 있겠습니까? 그래서 우리 하나님께서도
ครั้นพระเจ้าทรงเป็นความรัก
하나님은 사랑이시니까
พระองค์จึงทรงปรารถนาให้เรา ประกาศข่าวประเสริฐแก่
사랑을 가지고 이 세계
7,000 ล้านคนด้วยความรัก
70억 모든 그 인류 인생들에게 이 복음을 전파를 하시는 것이
ขอให้เรา จารึกเรื่องนี้
또 우리 하나님의
ไว้ในใจด้วยกันนะ ครับ
뜻이라는 것 우리 꼭 명심합시다. 요한복음 우리 13장에서도
พิจารณาดูพระทัยของพระเจ้าต่อในยอห์นบทที่
한 번 더
13 ครับ
하나님의 뜻을 확인해 보도록 합시다.
ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่
13장 1절입니다.
1 ครับ ก่อนถึง งานเทศกาลปัสกาพระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์
유월절 전에 예수께서 자기가 세상을 떠나 아버지께로 돌아가실 때가 이른 줄 아시고
จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักพวกของพระองค์ซึ่งอยู่ในโลกนี้
세상에 있는 자기 사람들을 사랑하시되
พระองค์ทรงรักเขาจนถึง
언제까지 사랑했다고 했습니까?
ที่สุด
뭐 처음에 조금 사랑하다가
พระเจ้า ทรงรักเราแค่นิดเดียว ทรงรักเราแค่ช่วงแรก
건드리기가 귀찮으니까
พอเวลาผ่านไปพระองค์ก็ไม่อยากดูแลเอาใจใส่เราอีกต่อไปอย่างนั้นหรือครับ
귀찮게 여기셨습니까? 자기 사람들을 사랑하시되
ความจริงคือ
까지
พระองค์ทรงรักพวกของพระองค์จนถึงที่สุด
사랑하시더라. 여러분, 우리 하나님의 사랑은
ความรัก ของพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
절대 변함이 없습니다. 의심하지 말고
เราต้องเชื่อเรื่องนี้นะครับ
믿으셔야 되겠습니다. 우리 하나님 안에서 이루는
เราควรประกาศข่าว
이런 사랑을 가지고
ประเสริฐแก่โลกนี้
은혜롭게 세상 모든 사람
ด้วยการดูแลเอาใจใส่แต่ละคน
하나하나를 아끼면서 사랑의 마음을 가지고
ด้วยความรักของ พระเจ้า
인도할 줄 아는 그런
เราต้องนำทาง พวกเขา
여러분과 제가 되셔야 되겠습니다.
มาด้วยความรักครับ พิจารณา ดู 1 โคริน
고린도전서 12장 12절의 말씀 보시면
ธ์บทที่ 12 ข้อที่ 12 ครับ ถึงกายนั้นเป็นกายเดียวก็
몸은 하나인데
ยังมีอวัยวะหลายส่วน
많은 지체가 있고
และอวัยวะเหล่านั้น
몸의 지체가 많으나
แม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นกายเดียวกันฉันใด
한 몸임과 같이 그리스도도 그러하니라.
พระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้น
우리가 유대인이나 헬라인이나
เพราะว่าถึงเราจะเป็นพวกยิวหรือพวกกรีก
종이나 자유자나 다 한 성령으로
เป็นทาสหรือไม่ใช่ทาส ก็ตามเราทั้งหลายได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน
침례를 받아 한 몸이 되었고 또 다 한 성령을 마시게 하였느니라.
และพระวิญญาณองค์เดียวนั้นซาบซ่าน
몸은 한 지체뿐 아니요 여럿이니
อยู่ เพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียวแต่ด้วย
만일 발이 이르되
หลายอวัยวะ
나는 손이 아니니
ถ้าเท้าจะพูดว่า
몸에 붙지 아니하였다 할지라도
เพราะข้าพเจ้าไม่ได้เป็น มือ
이로 인하여 몸에 붙지 아니한 것이 아니요
ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เป็น อวัยวะของร่างกายนั้น เ ท้าจะไม่เป็น
귀가 이르되
อวัยวะของร่างกายเพราะ
나는 눈이 아니니
เหตุนั้นก็หาไม่ได้
몸에 붙지 아니하였다 할지라도 이로 인하여
ถ้าหูจะพูดว่า เ พราะข้าพเจ้าไม่
몸에 붙지 아니한 것이 아니니
ได้เป็นตา ข้าพเจ้าจึง ไม่ได้เป็นอวัยวะของร่างกาย
만일 온몸이 눈이면
นั้น
듣는 곳이 어디며
การพูดเช่นนั้นจะทำให้หูไม่เป็น
온몸이 듣는 곳이면
อวัยวะของ
냄새 맡는 곳은 어디며
ร่างกายก็หาไม่ได้
그러나 이제 하나님이
ถ้าอวัยวะทั้งหมดในร่างกาย
그 원하시는 대로
เป็นตา การได้ยินจะอยู่ที่ไหน
지체를 각각 몸에 두셨더라 하였습니다.
ถ้าร่างกายเป็นหูการดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหน แต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้ใน
우리는 그리스도의 지체라고 했는데
ร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์
우리 지체가 이렇게 만들어지고 그 위치에 세워지고
เราเป็นอวัยวะของร่างกายของพระคริสต์
또 그 역할을 할 수 있도록 하신 것은
เป็นความมุ่ง หมายของใครครับ ที่ สร้างร่างกายขึ้นมาแบบนี้
누가 원하는 대로 된 것입니까?
ให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ เหมาะสมและทำหน้าที่เหล่านี้
여기에 지금 보니까 하나님이 그 원하시는 대로
ณ ที่นี้มีกล่าวไว้ว่าแต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้
지체를 각각 몸에 두셨더라 하세요.
ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์
하나님이 원하셔서
เราทุกคนอยู่ในตำแหน่งของเราตามชอบพระทัยของพระเจ้า
세워진 자리들입니다. 하나님께서 원하셔서
และถูกส่ง มาตามชอบ
우리가 지금
พระทัยของพระองค์ครับ
보냄을 입었습니다. 하나님 안에서 우리 시온의 가족들은
ธรรมิกชน ทุกคนในซิโยน คือพี่น้องชายพี่ น้องสาว
전부가 그 피 받아서 한 몸을 이룬
ที่สืบทอดสายโลหิตของ พระเจ้าและเป็นกายเดียวกัน
같은 우리 한 형제 한 자매들입니다.
กับพระองค์
미국 동부의 지역의 식구들이나
ครอบครัว ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออก
서부 지역 식구들이나
ฝั่งตะวันตก ภาค ใต้
남부 지역 식구들이나 북부 지역 식구들이나
และภาคเหนือของอเมริกา
다 우리 같은
ทุกคนคือครอบครัวของเรา
가족입니다. 미국만 또 우리 가족이 아니죠.
ไม่ใช่แค่ ครอบครัวอเมริกาเท่านั้นแต่พี่น้องชายพี่น้องสาว
또
ทุกคน
아시아에도 우리 가족들이고
ที่อยู่ในเอเชียแอฟริกายุโรปก็
아프리카도 우리 가족이고
เป็นครอบครัวของเราเช่นกัน
유럽도 우리 가족들이고
ธรรมิกชนของซิโยนทุกคน
전 세계 이 지구촌 안에 있는
ที่อยู่ใน หมู่บ้านโลกใบนี้
모든 시온의 가족들이 다 우리 가족들입니다.
คือครอบครัวของเราครับ วันนี้
그래서 오늘
เราก็ได้ รู้แล้วว่า
여러분과 저는 우리 하나님께서
พระเจ้าทรงให้พระวิญญาณองค์เดียวซาบซ่านอยู่ในเรา
다 한 성령을 마시게 하셨고
และทรงให้เราเป็นกายเดียวกันในพระวิญญาณองค์
다 한 성령 안에서
เดียว
하나가 되게끔 이렇게 하셨다고 하시니까
เพราะเหตุนี้
우리가
เราจึงสามารถเข้าใจได้ว่า
어머니의 사랑과 더불어서
การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในความรักของพระมารดานั้น
연합이라는 것이 얼마나 참 중요한가
สำคัญ เพียงใดครับ
다시 한번 느낄 수 있는 부분 아니겠습니까? 그래서 하나님께서
พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า แต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัย
원하시는 대로 지체를 각각 그 몸에
ของพระองค์
두셨더라고 이렇게 표현했습니다. 19절의 말씀
พิจารณาดูต่อในข้อ ที่ 19 ครับ
연이어 보도록 합시다.
ถ้าอวัยวะทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียวร่างกายจะมีที่ไหนความจริงมี
만일 다 한 지체뿐이면 몸은 어디냐? 이제 지체는 많으나 몸은 하나라.
อวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกัน
눈이 손들어 내가 너를 쓸데없다 하거나
และตาจะว่าแก่มือว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่
또한 머리가 발들어
ได้หรือศีรษะ
내가 너를 쓸데없다 하거나
จะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็
하지 못하리라.
ไม่ได้
이뿐 아니라
ที่จริงอวัยวะที่เรา
몸에 더 약하게 보이는 지체가 도리어 존귀하고.
เห็นว่าอ่อนแอเราก็ขาดเสียไม่ได้ ข้อที่ 23 ครับ
23절입니다.
และอวัยวะที่
우리가 몸에 덜 귀히 여기는 그것들을
เราถือว่ามีเกียรติน้อยเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น
더욱 귀한 것으로 입혀주며
และอวัยวะที่ไม่
우리의 아름답지 못한 지체는
น่าดูนั้น เราก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้น
더욱 아름다운 것을 얻고
เพราะว่า อวัยวะที่น่าดูแล้ว
우리의 아름다운 지체는
ก็ไม่ จำเป็นที่จะต้องตกแต่งอีกแต่พระเจ้าได้ทรงให้
요구할 것이 없으니 오직 하나님이
อวัยวะของร่างกายเสมอภาคกัน
몸을 거루게 하여 부족한 지체에게
ทรงให้ อวัยวะที่ต่ำต้อยเป็นที่นับถือมากขึ้น
존귀를 더하사 몸 가운데 분쟁이 없고
เ พื่อไม่ให้มีการแข่งแย่งกันใน
오직
ร่างกาย แต่ให้อวัยวะทุกส่วน
여러 지체가 서로
อะไรครับ
어떻게 해요?
ให้อวัยวะทุกส่วน
같이 하여
พะวงถึงใครครับ
서로 어떻게 해요?
พะวงซึ่งกันและ
돌아보게 하셨더라고 했습니다.
กัน
서로
ในความรักที่บริสุทธิ์ของพระบิดา
같이 하고 서로 돌아보게 하는
พระมารดาทำให้เราพะวงซึ่งกันและกัน
이런 이제 아버지 어머니의 거룩하신 그 사랑 안에서
พระเจ้า ทรงทำให้ซิโยนของเรา
이제 우리 시온은
เป็นคริสตจักร
70억
ที่ประกาศข่าวประเสริฐ
모든 이 지구촌 사람들에게도 복음을 또 전하는
ให้แก่ 7,000 ล้านคน
그런 교회가
ในหมู่บ้านโลกใบนี้ครับ
될 수 있도록 하나님께서
พระองค์ ทรงกำลังนำทางคริสตจักรนี้
그리 또 만들어 놓으셨고 그 가운데서 잃어버린 우리 형제 자매들을
ในการช่วยกู้พี่น้องชายพี่น้องสาวของเรา
다 이렇게
ที่หลงหายที่อยู่ท่ามกลาง
구원시킬 수 있도록
7,000 ล้านคน
이 교회를 그렇게 지금 이루어 가시는 가운데 있습니다.
ข้อที่ 26 ครับ
26절입니다. 만일 한 지체가 고통을 받으면 모든 지체도 함께 고통을 받고 한 지체가 영광을 얻으면
ถ้าอวัยวะ อันหนึ่งเจ็บ อวัยวะ ทั้งหมดก็พลอยเจ็บ ด้วย ถ้าอวัยวะอันหนึ่ง ได้รับเกียรติ อวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วย
모든 지체도 함께 즐거워하나니 너희는 그리스도의 몸이요
ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะ
지체
ของ พระกายนั้น
각들이니라 또 이렇게 말씀을 주셨습니다.
여러분, 이런 내용이
ทุกท่านครับ
이제 70억
นี่เป็นวิธีที่เราจะสามารถ
전도를
สำเร็จภารกิจการประกาศแก่
이룰 수 있는 어떤
7,000 ล้านคนได้ครับ
역할이요, 또 부분이라고 이렇게 볼 수 있겠습니다. 그러나 이렇게
เมื่อสิ่งต่างๆถูกเติมเต็มไป
뭔가 빨리빨리 이루어가는 과정에
อย่างรวดเร็วเช่นนี้
가장 필요한 것이
สิ่งที่จำเป็นที่สุด
사랑과 연합입니다.
จึงเป็นความรัก และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
절대 우리 시온의 가족들은
เราต้องไม่เสียความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและความรักไปอย่างเด็ดขาดนะครับ
연합을 잃어버리면 안 됩니다. 사랑을 잃어버리면 안 되겠습니다. 예, 그래서
เราจะสำเร็จข่าวประเสริฐด้วยความรัก
사랑과 연합으로서
และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
이루어가는데요. 로마서 우리 12장 한 말씀 또 참고 말씀을 또
พิจารณาดูพระวจนะของพระเจ้าอีกสักข้อใน โรมบทที่ 12 ครับ
살펴보도록 합시다.
บทที่ 12 ข้อ
12장 10절의 말씀 보시면
ที่ 10 ครับ จงรักกันอะไรครับ
형제를 사랑하여
รักกันฉันพี่น้องแล้วทำอะไรอีกครับ
서로 어떻게 해요? 우애하고, 그 다음요,
ส่วนการให้เกียรติแก่กันและกันนั้น
존경하기를 서로 어떻게 해요?
ต้องให้เกียรติกันอย่างไรครับ
예.
จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว
형제를 사랑하고 우애하고
อย่าอ่อนละอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ
존경하기를 서로 먼저 하고
จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า
부지런하여 게으르지 말고
จงชื่นชมยินดี
열심을 품고
ในความหวัง
주를 섬기라.
จงอดทนต่อความ ยากลำบาก
소망 중에 즐거워하며
จงขมักเขม้นอธิษฐาน
환난 중에 참고
จง เห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชนเมื่อเขา
기도에 항상 힘쓰며
ขัดสน
성도들의 설 것을 공급하며
จงมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรี
청대접하기를 힘쓰라.
จงอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญท่าน
너희를 핍박하는 자를 축복하라.
จงให้พรอย่าแช่งด่าเลย จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความ
축복하고 저주치 말라.
ชื่นชมยินดี
즐거워하는 자들로 함께 즐거워하고
จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้
우는 자들로 함께 울라.
จงเป็นน้ำหนึ่งใจ เดียวกันอย่าใฝ่สูง
서로 마음을 같이하여
แต่จงถ่อมใจลงยอมทำการต่ำ
높은 데 마음을 두지 말고 도리어
อย่าถือว่าตัวฉลาด
낮은 데 처하며 스스로
อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย
죄인에 처하지 말라.
แ ต่จงมุ่ง
아무에게도 악으로 악을 갚지 말고
กระทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี
모든 사람 앞에
ถ้าเป็น ได้
선한 일을 도모하라.
คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน
할 수 있거든 너희로서는
จงอยู่อย่างสงบสุข กับทุกคน
모든 사람으로 더불어
ทุกท่านครับ
화평하라 하였습니다.
ทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องยากจริงๆสำหรับมนุษย์อย่าง
여러분, 우리 참으로
เราที่จะทำได้ครับ
이런 일들을
มีหลายคนที่ออกกำลังกาย
사람으로
กันอย่างหนัก
진행하기가 참 어려운 일입니다.
ขณะออกกำลังกายนั้นเป็นอะไรที่ยาก
열심히 운동하는 사람들,
และเจ็บปวดมากๆครับ
운동할 때
ผ่านการออกกำลังกาย
굉장히 힘듭니다.
ทำให้รูปร่างและสัดส่วนของเรา
아랫배만
เปลี่ยนไป
앞으로 이렇게 불쑥 나왔던 그런 어떤 체형이
แม้แต่ก่อน เรามีพุงใหญ่เป็นชั้นๆแต่มันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อและทำให้ร่างกายของเราเกิดความสมดุลอีกทั้งร่างกาย
어느덧 근육이 생기고 몸의 균형감도 있어지고
ของเรายังจะกลับคืนสู่สภาพ
하나님께서 최초에 만드신 체형으로
ปกติเหมือนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเราตั้งแต่เริ่มต้น
이렇게 또 정상화되고 말이에요. 참 뭐든지 이렇게
ทุกอย่างจะเป็นไปด้วย ดี
이 하나님의 어떤 뜻대로만 하면
ตราบใดที่ เรายังดำเนินตาม พระทัย ของพระเจ้าอยู่ครับ
모든 일이 다 좋습니다. 예. 그래서
พระบิดาพระมารดา
사랑과 연합으로
ทรงสอนเราอยู่เสมอว่า
하시라고 늘 또 교훈하시고
ให้เราทำงานแห่งข่าวประเสริฐด้วยความรัก
친히 또 몸소 그런 일들을 또 실천하시면서 또 우리 자녀들에게도
และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำหรับเรื่องนี้พระองค์ทั้งสองได้ทรงเป็นแบบอย่างแก่เราอย่างดีเยี่ยมครับ
그런 어떤 모본을 보여주셨기에 이건 뭐
นี่เป็นบทเรียนและเป็นคำสอนที่
하늘나라의 왕자들을 양육하기 위해서
พระเจ้าทรงมีไว้สั่ง สอน
하나님께서 주신
เฉพาะทายาทแห่งอาณาจักรสวรรค์เท่านั้นครับ
특별한 교훈이고 가르침입니다. 예. 남을 사랑하는 자는
พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าผู้ที่รักเพื่อน
율법을 다 이루었다고도 하셨고
บ้านก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว
사랑은 율법의
ความรักคือการ
완성이라고도 하셨고
ปฏิบัติตามธรรม
모든 일을 행할 때 어떤 일을 하든지
บัญญัติอย่าง ครบถ้วน และไม่ว่าท่านจะทำ
사랑으로 행하라고
อะไรก็จง
그런 가르침의 말씀이 계십니다.
ทำด้วยความรัก
또 또한
ในกาลาเทียบทที่ 5 พระเจ้าทรงบัญชาให้เราปรนนิบัติซึ่งกันและกันด้วยความรัก
갈라디아 5장에서는 사랑으로 서로 종으로 가라고도 이렇게도 표현해 주셨고,
และใน1เทสะโลนิกาบทที่
또 데살로니가전서 4장에는
4 ทรง สอนเราว่า
하나님의 가르침을 받은 사람으로서
ผู้ที่ได้เรียนจากพระองค์จะต้องรักซึ่งกันและกัน
서로 사랑하는 것이 마땅하다, 이렇게 또
ไม่ใช่คำสอนที่มาจากความคิดเห็น
일깨워 주셨습니다.
หรือความชอบส่วนตัว
여러분과 저는
ของคน ใดคนหนึ่งที่เราถูกสอนมา
개인의 어떤 그 가르침으로 또 개인의 어떤 그 사상으로
สิ่งที่เราเรียนรู้อยู่อย่าง ต่อเนื่องณตอนนี้
교육받는 것이 아니고 거룩하신
คือพระคำ ของพระบิดาพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเราครับ
하늘아버지 어머니의 그 말씀으로 계속 교육받고 있습니다. 이대로 해서
ด้วยการดำเนินตามคำ สอนของพระเจ้า
영원한 천국에 우리가 또
ขอให้เรา สามารถที่จะยึดมั่นในพระทัยที่บริสุทธิ์ของพระองค์ทั้งสองเมื่อเราเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
입성했을 때 하늘나라의 왕 같은 제사장으로 너는 10고을을 다스리라, 너는 또 100고을을 다스리라,
พระองค์จะทรง บัญชาให้เราดูแล10 เมือง
이렇게 하실 때
หรือ100 เมือง
은혜롭게
ดัง ปุโรหิตหลวงแห่งสวรรค์
아버지 어머니의 그 거룩하신 뜻을 또 받들 수 있는
ครับ ตั้งแต่บัดนี้ขอ ให้เราประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ผู้คนมากขึ้น
여러분과 제가 꼭 되시길 바라겠습니다. 이제 이 복음을
เพื่อเราจะได้แบ่งปันความ
더
สุขและความหวังให้แก่ผู้ที่กำลังดำเนินชีวิตอย่างไร้ซึ่งความ
많은 사람들에게 또 전파해서 세상에
หวังอยู่ณตอนนี้
소망 없이 살아가는 사람들에게
และเพื่อเราจะได้แบ่งปันความรักของพระเจ้าให้แก่เขาทั้งหลาย
기쁨도 주고 또 소망도 주고
ด้วย
하나님의 사랑도 많이
หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าครอบครัวซีโยนทุกคนจะสำเร็จเรื่องนี้ด้วย
나눠줄 수 있는 우리 시온 가족들이
กัน
되어주실 것을 부탁드리면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
말씀 마치도록 합니다. 감사합니다.